แล้วบ้าเลยบ้ามาบอก FC ก่อนบอก FC ก่อน
FC แรมบ้าชัยภูมินะครับวันนี้เดินสายสาทรครับไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังยาวยาวยาว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะครับเป็นเหลี่ยมของเจ้าเต้ยนะครับ และข้ามหัวกับแลมบ้าชัยภูมินะครับ นี่แหละครับแลมบ้ามวยโมครับ เรื่องคีโมนี้ต้องยอมเขาครับแลมบ้าครับ มาดูครับฝีมือการเตะตะกร้อกับฝีปากครับอันไหนจะเก่งกว่ากันครับแลมบ้าชัยภูมิครับ แต้มหนึ่งต่อสามครับ เจ้าเต้ยเสิร์ฟมาแลมบ้าเปิดให้เต้จุฬาสวยครับ หลวงพี่ป้างยกมาเจ้าเต้ยโมงแลมบ้าเปิดได้ครับยังอยู่ครับแลมบ้าหลนครับ ใครฟาวครับ แลมบ้าฟาวครับ <laughs> แลมบ้าฟาวครับแหมฟาวเราไม่ยอมรับครับทำเป็นเถียงครับ แต้มสองต่อสามครับเจ้าเต้ยเสิร์ฟ ฝั่งตัวยกของแลมบ้าคือเจ้าเต้จุฬานะครับเต้ยกไปแลมบ้าชัยภูมิ ฟาวอีกแล้วครับ เจ้าเต้ถึงกับมือเท้าเอวเลยครับลูกนี้ถือว่ายกสวยแล้วนะครับ แต้มสามเท่าครับ เต้ยเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ แล้วบ้าเลยบ้ามาบอก FC ก่อนบอก FC ก่อน
FC แรมบ้าชัยภูมินะครับวันนี้เดินสายสาทรครับไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังยาวยาวยาว
เด็กใส่แมส นี่แหละครับเรื่องคุยนี่ไม่เป็นรองใครครับแลมบ้าครับ เจ้าเต้ยโม่งมาสวยงามครับ แต้มสามเท่าครับเจ้าเต้ยเสิร์ฟมาแลมบ้าเปิดหัวครับ เต้จุฬายกห่างครับ โบงไปสวยงามครับ แลมบ้า อย่าลืมปืนกลด้วยนะอย่าลืมปืนกลด้วยนะวันนี้ แลมบ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ สามเท่าครับ แลมบ้าเสิร์ฟไปลูก ลงครับเข้าช่องกลางพอดีครับ แต้มสี่ต่อสามครับ เสิร์ฟเข้ากลางไปหลวงพี่เปิดสวยครับ ยกมาเจ้าเต้ย เอาติดหลังเท้าซ้ายแลมบ้าครับเตจุลายกสวย เอาล้นครับ หลวงพี่ หยอดเอาเจ้าเต้ดักอยู่แล้วครับแลมบ้าใส่ฟาวอีกแล้วครับ อ๋อเจ้าเต้ยฟาวครับ หนีไปเป็นห้าต่อสามครับ เสิร์ฟไปหลวงพี่เปิดสวย เจ้าเต้ยโมงแลมบ้าเกี่ยวครับ ยกไปค่อนข้างห่าง โอ้โหโมงพลิกเน็ตลงครับ หนีไปเป็นหกต่อสามครับ แลมบ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เจ้าเต้ยเปิดสวย หลวงพี่ป้างยกมาสวยครับ
มีทีมต่อยังครับ มีทีมต่อยังครับ
สามต่อหกครับ เจ้าเต้ยเสิร์ฟมาแลมบ้าเปิดหัวสวยครับ เต้ยกค่อนข้างห่างแลมบ้าโดนเกี่ยวครับ โอ้โหเจ้าเต้ยโมงไม่ข้ามครับลื่นครับ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ สนามยังลื่นยังเปียกอยู่ครับ
สนับสนุนโดยเฟี้ยวซ็อกถุงเท้าที่สร้างมาเพื่อพี่น้องชาวตะกร้อโดยเฉพาะ มีกันลื่นยึดติดเตะแล้วไม่ต้องกลัวลื่น ระบายอากาศดี ใส่สบาย ถุงเท้าดี มีคุณภาพ ต้องเฟี้ยวซ็อก สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ Facebook Fanpage เฟี้ยวแพทเทิร์นรองเท้าเพ้นลาย มีวางขายใน Shopee และ Lazada แล้วนะจ๊ะ
หกต่อสามครับ หลวงพี่ปั้ง ยกมาสวยงามครับเจ้าเต้ยโมงโอ้ยแลมบ้าเกี่ยวได้ครับ ยกอย่างนี้ห่างครับ หลวงพี่ไล่ยกมา เจ้าเต้ยหยอดแลมบ้าเจ้าเต้ดักเอาแล้วครับแลมบ้ารอจิ้มครับจิ้มไปเต้ยเกี่ยวเอาเกี่ยวไม่ได้ครับ
กูก็นึกว่ามีพื้น
สรุปเขาเรียกว่าพื้นอะไร
พื้นปลากระป๋อง
<laughs> ไม่ใช่พื้นหมาใช่ไหม
เอาแค่ปลากระป๋อง
ต่อคิวหรือเปล่าครับพี่เป้ครับ
นี่คุณกล้าถามผมเหรอครับ
เอ้า บอกสิครับแจ้งสิครับ
พี่ตัวครับ คิวผมว่าครับต่อไป เฮ้ยอะไรวะ
นี่ไงทำไมแกไม่พูดอ่ะ
ยังไง ยังไง อ๋อ ต่ออีกคู่หนึ่ง
เอ๊ะเอาอีกแล้ว
ผมมาต้องทำทีแรกมันสามคู่นะเหลือสองคู่เองนะ ตอนเราถามเขาทีแรก
ก็ก็ ก็สามคู่มีแต่คู่ผม สามคู่น่ะที่ที่เหลือสองคู่มีแต่คู่ผมหมดเลยคู่น้องผมหมดเลยนะ ทั้งสองเหลี่ยม
เขาขอคนแก่เตะแป๊บเดียว
วันนี้ผมอนุโลมให้
เตี้ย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 ครับซ้อมบ่ครับ เตี้ยครับซ้อมบ่ครับ
เอา มาชมเกมกันต่อครับขอโทษทีครับแอดมินอ่านเหลี่ยมอยู่ครับ หลวงพี่ป้างยกมาล้นครับปาเต้รับลูกแรกสวยยกไปแลมบ้า บึ้ม มงสกิดดีครับ แลมบ้าแลมบ้า แปดต่อสามครับ แลมบ้าเสือไปหลวงพี่ป้างเปิดสวยครับ ยกมาห่างครับ โอ้โหเจ้าเตยแปรกินครับ เริ่มพูดแบบไม่สุภาพนี่คือแปรแดกครับลูกนี้ครับ เจ้าเตยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาแลมบ้าเปิดสวยครับ เตจุลายกสวยงามแลมบ้าใส่เต็มครับ แลมบ้าแลมบ้า F F F C บอก เอฟ ซี บอก บอกว่าสู้ๆเจ้าเต้ยเปิดสวย แลมบ้าชัยภูมิโมงดีครับ เก้าต่อสามครับแลมบ้าเสือไปเต้ยเปิดสวยครับ เจ้าเต้ยหยอดโอ้ยเจ้าเต้ยเห็นหมดแล้วครับอย่างนี้ก็โดนโมงใส่ตาดีครับ แลมบ้าแลมบ้ามายิงปืนหน้ากล้องด้วยนะ ขี่มังย่อง เอา หลวงพี่ปางยกมาเจ้าเต้ย โบกออกไปเลยครับ โอ้ <laughs> เสียงดังลั่นสนามครับแลมบ้าครับ แลมบ้าเสือไปเต้ยเปิดไม่ออกครับต้องลากเองครับ ค่อนข้างห่างแก้ไขมาเต้รับลูกแรกยกไปแลมบ้า โมงยังอยู่ครับ ลูกล้นครับเต้จุฬารับลูกแรกสวยยกมาอย่างนี้แลมบ้าใส่เต็มครับ จบเกมแลมบ้ายิงปืนหน่อย
วันนี้เปิดด้วยแดกครับ นานๆแล้วมาจะมาสาทรครับ
ผมว่าขี้เดียดเถอะเนาะ <laughs> เกมแล้วจะไปเดินเสิร์ฟอะไรอีกอะเกมแล้ว <laughs> นี่แหละครับฉายาแลมบ้าครับ
ฝากติดตาม FC แลมบ้าเสรีไทยด้วยครับ
อ่า
หรือแลมบ้าชัยภูมิชั่วโมงนี้สดมากแต่ก็
เออ เออ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ